คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่มีความฝันครับ <laughs> มีถามหลังไมค์กันมานะครับว่าอาจารย์นะครับอาจารย์ทำนายฝันได้ไหมนะครับ <laughs> จริงๆนี่ก็หลายอย่างนะเนี่ยที่ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดไพ่ดูดวงนะครับพยากรณ์ชีวิตลิขิตดวงใช่ไหม ถามว่าทำนายได้ไหมทำนายได้นะครับทำนายได้แต่ว่า ไม่ได้จำนะ ผมมีตำราอยู่นะครับมีตำราทำนายฝันอยู่นะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะว่าแม่นไม่แม่นยังไงนะครับ เอ่อเหตุผลที่ไม่จำเพราะว่ามันเยอะ <laughs> มันเยอะครับเนาะเรื่องของความฝันเนี่ยผมเชื่อว่าเราหลายๆคนเนี่ยมีประสบการณ์แน่นอนมีใครบ้างที่ไม่เคยฝันจริงมั้ย อาจจะมีนะแต่มันน้อยอ่ะ มันน้อยอ่ะคือเราหลายๆคนเนี่ยนะครับเอ่อเวลาเราฝันเนี่ยเชื่อเชื่อเชื่อกันแบบนี้เนาะในช่วงของความฝันน่ะมันเป็นช่วงของจิตของเราที่มัน มันไร้ซึ่งอ่ะไร้ซึ่งพันธนาการนะครับเป็นเป็นช่วงจังหวะที่จิตเราเราล่องลอย ไม่ได้ยึดติดกับเนี่ยกับกับขันธ์ห้าใช่ไหมกับร่างกายแล้วกันเดี๋ยวจะไปทางนั้นมันมากเกินไปกับร่างกายของเราเนี่ยเวลาเราหลับใช่ไหมครับร่างกายมันหลับไปแล้วเนี่ยก็คือจิตมันหลุด หมายความว่ายังไงหมายความว่ามันไม่ได้ยึดติดกับที่ตัวตัวของกายเนื้อไงมันไปอยู่ในรูปแบบของจิตที่เป็นเรื่องเป็นเรื่องของเอ่ออีกโลกนึงอ่ะเป็นโลกของโลกจินตนาการใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็ว่ากันว่าเรื่องของความฝันเนี่ยเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกนะครับ นะที่มันย้อนนะครับหรือ ไปข้างหน้าอนาคตเนาะก็ว่ากันไปตามนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับแต่ว่าภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยมันบ่งบอกอะไรได้บ้างนะเป็นการทำนายจากความฝันจากจิตของเราที่ล่องลอยนะครับ จนเกิดเห็นภาพนู่นนี่นั่นนะครับในจินตนาการของเรา นะ เพราะฉะนั้นมาดูกันนะครับอันนี้เป็นของพี่น้องเรานะครับก็ส่งเข้ามาหลังไมค์หลังไมค์นะอาจารย์ฝันฝันว่าเห็นงูนะครับงูตัวใหญ่ เลื้อยเข้ามาหาแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายอะไรนะครับไม่ได้ทำร้ายอะไร นะก็เลยเอ๊ะสงสัยว่ามันเป็นฝันดีหรือฝันร้ายนะครับ แล้ว มันบ่งบอกอะไรเป็นลางบอกเหตุอะไรไหมนะครับ มาดูนะตามตำราของผมเองอ่ะก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่นนะครับก็ลองดูแต่ก็ เคยเคยทำนายทายทักนะเรื่องของความฝันไปพอสมควรเหมือนกันแหละนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาออกมาทำคลิปให้กับพี่น้องเรา ก็เดี๋ยวจะจะทำให้แล้วกันนะครับ ฝันว่างูตัวใหญ่เลื้อยเข้ามาหาแต่ไม่ทำอันตรายอะไรกับกับตัวเราเลยนะครับ เอ่อเรื่องแรกนะครับที่จะต้องเตือนก็คืออาจจะมีเรื่องนะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะครับของคนในบ้าน ต้องระมัดระวังเรื่องนี้เนาะ ทำให้เกิดมีเรื่องร้อนใจอะครับไม่สบายใจ จากใคร จากพี่น้องของคุณเองนั่นแหละใครก็ตามที่ฝันแบบเนี้ยฝันมาเห็นว่างูตัวใหญ่เลื้อยเข้ามาหาเราแต่ว่าไม่ได้ทำทำอันตราย ทำร้ายเราเนาะไม่ได้ฝันแบบนั้นว่าว่าเขามาทำร้ายเราเขาเลื้อยเข้ามาเฉยๆแต่เป็นงูตัวใหญ่ ระวังจะมีเรื่องร้อนใจ เพราะพี่น้องของเราเองนะครับ เนาะมันจะมีเรื่องร้อนใจ มีเรื่องไม่สบายใจ จะมีคนสร้างปัญหาให้ไม่จบไม่สิ้น โอ้ต้องระวังนะนะครับ นี่คือเรื่องแรกที่เตือนสำหรับคนโสดนะครับ ถ้าฝันแบบนี้นะ คนโสดให้ระวังดีๆ อย่าเพิ่งไปลงหลักปักฐานกับใครนะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาคนนั้นเนี่ยจะมีข้อเสีย มันเป็นข้อเสียที่ <coughs> ที่ตัวเรารับไม่ได้ คือถ้าไปโอ้โหไปลงหลักปักฐานว่าเออโอ้โหคนนี้แหละนะครับ แต่งกับคนนี้แน่ๆอะไรเงี้ย อาจจะพลาดก็ได้นะ ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งถ้าฝันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยอย่าเพิ่งลงหลักปักฐานนะครับ ให้อดทนก่อนนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือ ให้ให้คบหาดูใจอ่ะกับคนที่มีเอ่อมีอายุใกล้เคียงกับเราไล่เลี่ยกับเราจะดีที่สุดนะครับเนาะ ต่อไปเรื่องงานนะครับ เรื่องการงานนะครับ ถ้าเป็นช่วงนี้ให้ระมัดระวัง เรื่องของการทำงานเนี่ย ถ้าฝันแนวเนี้ย มันจะผิดพลาดได้บ่อยๆ เอ่ออาจจะทำมานานมากนะ หลายปีหลายสิบปี แต่ว่ามันก็ไม่เคยพลาดนะ อืม <laughs> แต่พอฝันอันนี้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเหมือนเป็นลางบอกเหตุอะว่า มันจะมีเรื่องผิดพลาดแหละเรื่องงานเกิดขึ้น ให้ระมัดระวังครับ เราอาจจะถูกตำหนิจากหัวหน้างานได้ อาจจะถูกตำหนิจากเพื่อนร่วมงานได้ คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยได้ เนาะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ฝันแบบนี้ให้มีสตินะครับ เกี่ยวกับงาน เอ่อเวลามีปัญหาอะไรต่างๆ ก็ต้องระมัดระวัง อย่าเอาความในเนี่ย ออกไปข้างนอก หมายความว่า เอ่อในที่ทำงานมีปัญหาอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครับ เอาไปปรึกษาคนนอกอะไรแบบเนี้ย ต้องระมัดระวังนะ มันอาจจะมีเรื่องหมางใจกันได้ ไม่ดีนะครับ และสำหรับคนนะครับที่ทำงานเป็นทีม ใครก็ตามอ่ะที่ที่ทำงานแบบกับเพื่อนร่วมงานเป็นทีมอ่ะมีร่วมกันหลายคนอะไรแบบเนี้ยในในในการทำงานของเรา หน้าที่รับผิดชอบนะครับ ที่มีลักษณะ การรับผิดชอบงานร่วมกันหลายคน เออ ถ้าฝันแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยเรามาระวัง มันจะแตกแยก มันจะมีการแบ่งเหล่าแบ่งก๊กเกิดเกิดขึ้นน่ะ เออ คนนี้ของฉัน คนนั้นของเธออะไรแบบเนี้ย ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อ่า นี่คือ นี่คือเรื่องของงานนะ ต่อไปเรื่องของการลงทุน ใครที่ฝันแบบนี้นะ ฝันว่าเห็นงูตัวใหญ่เลื้อยเข้ามา แต่ว่าไม่ได้ทำร้ายเราเนี่ยนะครับ อย่าชะล่าใจนะ เรื่องของการลงทุนเนี่ยบอกเลยว่าต้องระมัดระวังนะครับ เอ่อ อย่าไว้ใจใครง่ายๆ ช่วงนี้ถ้าลงทุนเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดสูงมาก โดนโกงโดนหักหลังได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ฝันดี <laughs> ไม่ใช่ฝันดีแน่นอนนะครับ เท่าที่ดูจากนะครับคำทำนายในตำราเนาะนะครับ งูตัวใหญ่เลื้อยเข้ามาหาแต่ไม่ทำร้ายเนี่ย กลับกลายว่าฝันนี้นะครับเป็นฝันที่เป็นลางบอกเหตุที่ไม่ค่อยดี ดังนั้นก็เตือนนะครับเตือนแบบนี้แล้วกันเราก็ ฟังไว้นะครับใครที่ฝันแบบนี้ก็ให้ระมัดระวังอย่าไปจิตตกล่ะมันเป็นแค่การทำนายอาจจะแม่นหรือไม่แม่นก็ได้นะครับ และแน่นอนครับในช่วงของของการทำนายฝันเนี่ย ผมมั่นใจว่าหลายคนรอฟังตรงนี้ <laughs> เลขนำโชคนะครับคือทุกความฝันเนี่ยนะครับสำหรับสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ย มันมักจะมีเลขเลขนำโชคมาให้ด้วยเสมอ นะครับไม่ว่าจะเป็นฝันร้ายหรือฝันดีก็ตามครับมันก็จะมีเลขนำโชคมาให้ นะครับสำหรับฝันนี้นะนะครับเขาเรียกว่าเลขเด่นเนาะเลขเด่นนำโชค ถ้าเลขเด่นนำโชคเนี่ยนะครับ หนึ่ง ห้า แล้วก็เจ็ดครับ หนึ่ง ห้า เจ็ดอันนี้คือเลขเด่นนำโชคนะ <laughs> ไม่ได้สนับสนุนนะให้เราไปเล่นหวยเล่นอะไรทั้งสิ้นนะครับเนาะเพียงแต่ว่า ดวงอ่ะมันก็ต้องเปิดไว้อยากจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะแต่ไม่เคยซื้อเลยอ่ะมันจะถูกไหมครับ ถูกป่ะ ไม่ได้สอนให้งมงายแต่วันนี้มันเป็นการบริหารนะว่าเออดวงเราเข้าไหมดวงเราเปิดหรือยังใช่ไหมครับก็ซื้อไว้นะครับซื้อไว้ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นะครับก็ไปหาซื้อไว้แล้วกัน หนึ่ง ห้า เจ็ดเลขเด่นนำโชคนะครับส่วนเลขเด่นรองนะครับฝันนี้นะเลขเด่นรอง ห้าสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดแปดแปด หนึ่งศูนย์แปดครับ <laughs> เอาไปลองดูนะไปลองดูนะครับถ้าใครฝันแบบนี้นะครับลองดูเนาะแล้วเฮ้ยถ้ามันเข้าหรือไม่เข้ายังไงก็ก็เม้นมาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับเนาะจะได้เช็คว่าเออเนาะตำราเล่มนี้เนี่ยมันใช้ได้ <laughs> เดี๋ยวจะลองทำสักหลายๆเคสดูแล้วกันเนาะนะครับว่ามันมัน ถัวเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของความแม่นเนี่ย เออมันมันจะอยู่ที่แค่ไหนจริงๆก็เป็น เป็นตำราทำนายฝันที่ เก่าแก่อยู่นะเก่าแก่อยู่นะ <laughs> นะครับโอเคนะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับคนที่ฝันแนวนี้ก็ลองดูครับแล้วก็เอาลองไประมัดระวังแล้วกันกับสิ่งที่ได้ทำนายทายทักไป นะใครที่มีความฝันอะไรนะครับแล้วอยากจะให้ผมลองเปิดตำราทำนายดูเนี่ยนะครับ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะเม้นเข้ามาว่าฝันว่าอะไร แล้วเดี๋ยวจะเลือกอ่าจะเลือกจะไปตอบให้นั่นแหละจะไปตอบให้นั่นแหละแต่ว่าจะเลือกเลือกมาทำคลิปนะครับเลือกฝันของพี่น้องเราที่เออมันน่าสนใจนะผมจะเลือกเอามาทำคลิปตอบให้เลยเออทำคลิปตอบให้เลย นะขอให้โชคดีนะครับเนาะฝันร้ายกลายเป็นดีนะครับก็ขอให้พี่น้องเรามีสตินะครับอยู่กับปัจจุบันอะไรก็ตามครับมัน มันไม่สู้เท่ากับตัวเราเนี่ยเป็นคนกำหนดหรอกเชื่อผมนะไม่ว่าจะเป็นฝันเรื่องดวงเรื่องอะไรก็ตามนะมันแค่ส่วนเสริมแต่คนที่จะกำหนดชีวิตเราจริงๆคือตัวเราเท่านั้นครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม